ความเคารพที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทย ทำไมลูกเคารพพ่อเคารพแม่ แถมไปเคารพปู่ย่าตายาย ยังไม่พอ ยังเคารพ ลุงป้าน้าอาในหมู่บ้านด้วย เคารพเพราะอะไร เพราะว่าท่านเหล่านั้นมีศีลธรรมประจำใจ สูงกว่าตัวเอง สมควรแก่การที่จะต้องไปเคารพ ยุคปัจจุบันเนี่ยทุกคนเท่ากัน เท่ากันด้วยอะไร เท่ากันด้วยน้ำหนักเลย แม้ที่สุดไม่ได้จัดด้วยอายุด้วยซ้ำ แต่จัดด้วยศีลธรรมที่มีอยู่ประจำใจ ผู้ที่มีอายุมากกว่า ก็น่าจะมีศีลธรรมประจำใจมากกว่า แต่ไม่แน่ เพราะบางคนอายุมากแต่ไม่ฝึกตัว ดูความประพฤติครับ ว่ามีศีลธรรมประจำใจขนาดไหน แล้วจะวัดกันได้ยังไง พอวัดได้ว่านั่นไงล่ะ เขาตั้งใจฝึกตัวนะ ในฤดูธรรมดาก็ไปทำไร่ไถนาอะไรก็ตาม แต่พอเข้าพรรษาเปรี้ยงมานี่ แบ่งเวลาเลย วันโกนวันพระต้องเข้าวัด ไปศึกษาและปฏิบัติธรรม ธรรมะที่ปฏิบัติขั้นต้นคือรักษาศีลแปด หรืออุโบสถศีล แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมไป นี้คือการเตรียมตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ ความเคารพกันมันจึงได้เกิด ผู้เฒ่ารักษาศีลแปดได้นี่ ไปกราบเท้าท่านงามๆเถอะ แล้วจะได้ข้อคิดได้ธรรมะ ดีๆมาฝึกตัวเอง ความเคารพมาอย่างนี้